ตีวอร์บ้าน สิบสี่ ครั้งแรก จะปังหรือแป้ก เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับเพราะผมแก้วกล้า มาแล้วนะครับกับการตีวอร์บ้าน สิบสี่ มาดูกันว่าแก้วจะเล่นยังไงครับ วันนี้นะครับแก้วได้กดวอร์ห้าต่อห้านะครับแต่ว่าแก้วจะให้ชมแต่บ้าน สิบสี่ นะครับบ้านอื่นเราเก็บไว้ก่อนละกัน ก็จะพาชมครับมาชมการโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองชมกันครับก็จะเป็นบ้าน สิบสี่ นะครับที่สำคัญเลยแก้วปลดล็อกสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับก็จะเป็นรัสซี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้องรัสซี่กันครับเอามากับเจซึ่งแก้วบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบ้านที่แก้วเล่นนะครับแล้วก็บ้านที่เจอไม่ใช่บ้านเลเวลสิบสี่ตันๆหรือโหดๆนะครับเพราะว่าแก้วก็ไม่มีตังเติมนะเราก็จะอัปเกรดธรรมดานะครับแล้วก็รอเวลานะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งน่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยโอเคเราจะทำการโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งก่อนเลยนะครับโดยบ้านที่เราเจอนะครับก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นทรงของบ้าน สิบสามนะครับที่มีการปรับกำแพงปรับอะไรบางอย่างครับซึ่งถามว่าโจมตียังไงนะครับการที่เราโจมตีนะครับแก้วจะทำการใช้สูตรมังกรไฟฟ้าน้ำยาโคลนครับแล้วก็ทำการใช้มังกรครับที่มีโจมตีก็จะเข้าด้านบนก่อนเลยนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปที่บ้านจากนั้นนะครับเราจะทำการใช้มังกรเข้าไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่ารัสซี่นะครับมันจะโหดขนาดไหนซึ่งแก้วทำการ boost นะครับให้กลายเป็นเลเวลหกด้วยและผู้กล้าของแก้วนะครับก็จะเป็นเลเวลตันนะครับเดี๋ยวเราไปกันว่ามันจะบันเทิงแค่ไหนเนาะเมื่อเราช้านะครับกดโจมตีเลยนี่คือฐานของแก้วนะครับแก้ว boost ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารแล้วก็ผู้กล้านะครับรวมทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับแก้ว boost หมดเลยกดโจมตีเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนี่คือ war ครั้งแรกของแก้วเลยนะครับกับบ้าน สิบสี่ ก็จะเข้านะครับด้านบนก็นี่เลยนะครับเราจะเข้านะครับเราก็จะทำการใช้เรือเหาะรบเข้าไปแก้วกะว่าประมาณตรงนี้นะครับที่ป้อมอิฟโรนะครับเราเช็คก่อนครับโอเคเราปรับเป็นทางฝั่งของเรือเหาะรบแล้วนะครับที่อยู่ด้านบนแก้วจะทำการเล็งก่อนนะครับฟึบโอเคประมาณตรงนี้นะครับเราจะปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับจากนั้นเราจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็น้ำยาโคลนลงไปเทฐานออกมานะครับก็จะโคลนบอลลูนได้นั่นเองแล้วก็โจมตีเข้าไปด้านในนะครับแก้วขอซูมออกนิดนึง อยากให้ป้อมผู้พังลงไปนะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมก็ได้เนาะโอเคนะครับมังกรไฟฟ้าตายลงไปแต่คุยนะครับยังไม่ตายลงไปใช้มินเนี่ยนลงไปสามตัวนะครับด้านบนมินเนี่ยนเป็นเลเวลตันนะครับน่ารักมากๆเลยเราจะทำการเข้านะครับทางด้านซ้ายมือก็จะทำการใช้อ่ามังกรที่มีนะครับลงไปก่อนอื่นเลยขอปล่อยบอลลูนครับไปที่ป้อมพ่อมดและป้อมธนูก่อนเลยใช้มังกรลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยปูเดินลงไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็ปล่อยฐานเข้าไปนะครับเราจะแช่ไปที่ป้อมอินฟโรหนึ่งทีเอาแช่มาขวดเดียวนะครับแล้วก็เข้าไปกันแต่ดูเหมือนว่าทางเรานะครับจะเทไปด้านล่างครับไม่เข้าไปตรงกลางงานอาจจะเข้าได้นะครับเราใช้ยาบ้าไปที่ทางด้านในนะครับแล้วก็ ยังไง ยังไง บ้านอาจจะไม่พังลงไปนะครับ ใช้ skill อิทโทลงไปเลย เราปล่อยเจนะครับไปด้านล่างได้เลยนะครับ ก็มาพร้อมกับลัสซี่นะครับลัสซี่สามารถที่จะกระโดดข้ามกำแพงได้นะครับ เจของเราเข้าไป เราใช้เพิ่มเลือดให้กับมังกรครับ บ้านพังลงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าไป แล้วปล่อย King Queen ไปด้านขวาครับ แล้วก็ลัสซี่เข้าไปแล้วนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เราใช้ skill ชิ่งนะครับชิ่งเข้าไป โอ้ลัสซี่โคตรโหดนะครับ โจมตีเจนะครับ ตายลงไป ใช่ไหม อ้าวลัสซี่ตาย <laughs> มองไม่ทันเนาะ มองไม่ทันนะ แล้วก็โจมตีต่อไปนะครับ เจของเราตายลงไป ลัสซี่นะครับ ถ้าจะให้ดีอาจจะต้องเอาเป็นทางฝั่งของเลเวลสิบเนาะ มาถึงจะโหดเต็มที่นะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้เลย แก้วว่าแก้วตั้งใจที่จะเก็บสามดาวนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมว่าดูเหมือนว่าเราจะแป๊กเนาะ queen ขึ้นไปนะครับ มังกรที่มีเคลื่อนที่ไป ป้อมพุยังไม่พังลงไปนะครับ แต่ว่ามีลาวา ซึ่งลาวานะครับจะเป็นตัวตัวแท้งเลยนะครับ ให้กับป้อมพุและมังกรของเรานะครับ ก็จะตายลงไปทีละตัวทีละตัวนะครับ queen อยู่ด้านบนนะครับเคลื่อนที่ไป โอเค ป้อมพุพังลงไปแล้วนะครับ จากการโจมตีของเจ้าบาบาเรียนนะครับ จากนั้นนะครับ queen ของเราขึ้นไปไปด้านบนนะครับ มังกรโจมตีเข้าไปที่ลาวาปั๊บใช้ skill ไหตรงของ queen แล้วก็ซัดเข้าไปด้านบนครับ อินซียังไม่พังลงไป เหลือมังกรอยู่สองตัวนะครับ แต่ว่าป้อม X-Bow ก็เหลืออยู่นะครับ queen ยังไม่ตาย เอ้า queen ตายนะครับ แต่ป้อม X-Bow ยังไม่พังลงไปนะครับ มังกรเคลื่อนที่ไป อินซียิงมานะครับ มังกรตายลงไป สรุปว่าตาแรกนะครับ แก้ว แก้วยังไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของสามดาวบ้านสิบสี่ได้นะครับแม่เจ็บปวดใจนะครับ อุตส่าห์โม้นะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาตีบ้านสิบสี่ครั้งแรกนะครับ เราจะเอาสามดาวชมกัน แต่เรายังมีให้ชมอีกหนึ่งตานะครับกับการโจมตีบ้านสิบสี่ลำดับที่สองครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแก้วจะใช้สูตรอะไรนะครับ ซึ่งแก้วจะไม่ใช้สูตรนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับ มาชมการแก้มือนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวบ้านสิบสี่ได้หรือไม่ เราจะทำการโจมตีเลยนะครับ โดยสูตรที่ใช้นะครับเป็นการใช้ทางฝั่งของ แม่มดแล้วก็ซูเปอร์ยักษ์ครับ เรามาดูกันว่ามันจะ work หรือไม่ การที่เราจะเข้านะครับ เราจะเข้าทางด้านซ้ายมือเจาะเข้าไปนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้สามดาวนะครับ ยังไงโจมตีกันเลย นี่คือสูตรที่ใช้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรายังคงมีเจแล้วก็รัสซี่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะจะมาเล่นกันนะครับ วันนี้แก้วจะจะยัดให้ชมกันนะครับ เราจะเล่นแบบ spamming นะครับ การที่เราจะเข้า เราจะใช้แผ่นไหวลงไปก่อนครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ด้านล่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเคแก้วจะปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขวดนะครับก็สามารถที่จะพังป้อมอินทรีได้นะครับจากนั้นเราจะเข้านะครับโดยทำการปล่อยยักษ์นะครับไปด้านบนสองตัวปล่อยแม่มดลงไปสองตัวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ลงไปสองตัวปล่อยแม่มดลงไปสองตัวแล้วก็จะเข้าเลยนะครับทำการปล่อยซุปเปอร์ยักษ์ลงไปหมดเลยใช้เครื่องยิง The Rock ลงไปนะครับปล่อย King Queen Warden เจนครับแม่มดลงไป คือทุกอย่างแก้วลงหมดแล้วนะครับนี่ง่ายจริงสูตรนี้เล่นง่ายนะครับไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายนะครับเราทำการใช้ skill อีโทโทลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำการเป็นอมตะชั่วคราวนะครับจากนั้นเครื่องยิง The Rock จะโจมตีไปที่บ้านครับแล้วบ้านก็น่าจะน่าจะพังลงไปนั่นเองเจ๊ของเราเข้าไปนะครับลาซี่เข้าไปก็จะไปที่บ้านนะครับดูเหมือนว่าระเบิดของบ้านครับจะเป็นระเบิดพิษนะครับแล้วก็พังลงไปจากนั้นครับทางฝั่งของคิงของเราตายลงไปด้านขวานะครับยังคงมีเจ๊อยู่นะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายนะครับมีปัวเดนด้านบนมีควีนนะครับคิดว่าบ้านหลังนี้นะครับน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับน่าจะยับเยินนะครับยับเยินแต่ดูเหมือนว่าลาซี่ของแก้วนะครับจะไม่อยู่แล้วแก้วใช้ skill ชิงของเจ๊เลย อ่ะชิงไปนะครับแล้วก็เจ๊ของเราจะตายลงไปจากป้อมอินโฟเส้นเดียวนะครับดูเหมือนว่าด้านบนนะครับ queen ของเราจะทำการใช้ skill หายตัวใส่เข้าไปที่ป้อม X-Bow นะครับอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่าว่าบ้านไม่โหดนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมานะครับไม่ได้สามดาวนะครับยังยังต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับแก้วบ้านหลังนี้ไม่ยากเลยนะครับแต่แก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแก้วประมาทเกินไปนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านสิบสี่ได้เลยนะครับทั้งสองบ้านเลยวันนี้ได้เพียงแค่สองดาวทั้งสองบ้านเลยเอาไว้แก้วพร้อมเมื่อไหร่นะครับแก้วจะกลับมาทำคลิปบ้านสิบสี่อีกครั้งครับมาดูกันว่าตาต่อไปแก้วจะสามารถที่จะพัฒนานะครับแล้วก็เก็บสามดาวได้หรือไม่ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับติดตามช่องแก้วกล้ากันต่อไปช่องของเราจะแคสเกมให้ชมกันครับไม่ว่าจะเป็นการปล้นการวอนครับหรือว่าข่าวอัปเดตใหม่ๆเราจะนำเสนอก่อนใครเลยนะครับสามารถที่จะแวะเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับซึ่ง เราจะอ่าเพียงเราจะมีให้ชมนะครับทุกคลิปเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับอาจจะลงอาทิตย์ละ สามถึงสี่ คลิปยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาชมสามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าได้นะครับก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจครับแก้วจะได้ส่วนแบ่งเล็กๆนะครับสามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าได้ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสำหรับวันนี้ครับแก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ